สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างมาฝากกันเช่นเคยนะคะอันนี้ก็เตรียมจัดส่งนะคะให้ถึงมือผู้รับนะคะก็สามารถที่จะห่อของขวัญเป็นของขวัญให้ได้โดย พร้อมนะคะปากกาทุกด้ามก็พร้อมใช้งานมีหมึกเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวลูกลื่นเป็น gift set นะคะแล้วก็เป็นหัวคอแรงนะคะหัว rollerball ปากกามีหลากหลายแบบแล้วก็หลากหลายสีเลยนะคะก็สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีเป็นรุ่นอะไรบ้างนะคะอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นของแบรนด์ Parker ชื่อรุ่นเป็นตัว IM Matte Black นะคะตัวนี้จะเป็นคอลเลกชันที่เป็นตัวสีดำทั้งด้ามแบบนี้นะคะก็ทั้งแหนบแล้วก็ตัวแหนบสัญลักษณ์ Parker แบบนี้นะคะตัวแหนบสีดำตัวด้ามสีดำนะคะ จะเป็น body แบบนี้เลย ก็สามารถที่จะทำชื่อลงไปได้นะคะนี่เราก็เลือกฟอนต์ได้เลยนะคะตามที่เราชอบ ลูกลื่นใช้งานง่ายนะคะแบบนี้ สามารถเป็นตัวด้ามกด แล้วก็เปลี่ยนหมึกได้ทุกด้ามนะคะตัวนี้เป็น Parker IM Matte Black เป็น Black รุ่น Black Edition นะคะก็คือปกติแล้วตัวด้ามสีดำนะคะจะเป็นอะไหล่สีเงินอะไหล่สีทองตัวนี้เป็นตัว ด้ามที่เป็นแหนบสีดำด้วยนะคะก็สำหรับตัวรุ่นถัดไปตัวนี้จะเป็นตัว Sonnet นะคะ VIP Parker รุ่นนี้จะเป็นตัวที่เป็นการใช้งานทรงเปิดปอกแบบนี้นะคะเป็นหัวหมึก Rollerball ก็จะเป็นตัว Sonnet 17 Lac Black GT ตัวด้ามจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็มาพร้อมกล่อง VIP นะคะสำหรับ body รุ่นนี้ ถัดมาจะเป็นตัว Parker IM สีใหม่นะคะตัวนี้รุ่นนี้นะคะคอลเลคชันนี้ทำออกมาเป็นสีแชมเปญนะคะก็สวยหรูมากนะคะตัวด้ามก็จะสีออกตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะส่วนสำหรับตรงแหนบนะคะมันก็จะแบบไม่ใช่เป็นสีออกทองถ้าเกิดสังเกตเห็นไหมคะ จะเป็นประมาณอย่างนี้เข้ากันไม่ใช่สีเงินด้วยนะคะอันนี้ก็ทำเป็นของขวัญนะคะอาจจะเป็นของขวัญให้เพื่อนต่างชาติก็สามารถทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกิมมิครูปหัวใจเล็กๆนะคะพวกงาน congratulation หรือว่าพวกงาน วันครบรอบแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะใส่ ตัว รูปหัวใจใส่ข้อความลงไปได้นะคะ ตัวนี้จะประมาณนี้ ถัดมาจะเป็นตัว Artifact Hallmark นะคะก็สำหรับในคลิปนี้มีให้ชม2สีนะคะตัวนี้เป็นตัวดำเงาอะไหล่สีทองนะคะก็จะมีติดชื่อแบรนด์ Artifact ตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวสี Satin Chrome นะคะก็เป็นสีออกเงินด้านๆแบบนี้เลย เราก็สามารถใส่ได้ทั้งชื่อ จริงนามสกุลจริงนะคะแล้วก็เป็นชื่อย่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถัดมาจะเป็นแบรนด์ Pentel นะคะตัวนี้จะเป็น Pentel Sterling ที่เป็นตัวอะไหล่สี Rose Gold นะคะก็อย่างพวกบางด้ามที่จะเป็นตัวอะไหล่สีทองมันจะประมาณนี้ ถ้าเกิดแบบอยากได้ดูวัยรุ่นนิดนึงนะคะแบบไม่ออกทองก็จะเป็นนิยมเป็นตัวสี Rose Gold นะคะรุ่นนี้ของ Pentel ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะเป็นด้ามลูกลื่นนี้ ในส่วนของการใช้หมึกนะคะ Pentel ก็จะมาเป็นหมึก Pentel นะคะ แต่ว่า Pentel Artifact แล้วก็ Parker ที่เป็นลูกลื่นพวกนี้นะคะ ข้างในจะใช้เป็นตัวน้ำหมึกแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เราสามารถที่จะบางทีเราชอบปากกา Parker เราชอบหมึก Pentel นะคะ สามารถเปลี่ยนซื้อหมึกเปลี่ยนกันได้นะคะแบบนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ